สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมความคืบหน้าของการสร้างบ้านสวนแหม่มณัฐ เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะจะเป็นบ้านสองชั้นของแหม่มกับพี่ณัฐนะคะ วันนี้นะคะช่างกำลังทำฝ้าให้แล้วนะคะ ฉาบภายนอกเสร็จแล้ว ฉาบภายในเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีบางจุดที่ช่างกำลังทำอยู่นะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นรั้วต้นขี้เหล็กของแหม่มเองนะคะ คุณผู้ชม ได้ทานแล้วนะคะ เพิ่งปลูก เพิ่งปลูกเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ตรงนี้จะงามที่สุดเลยฝั่งนี้ มีมะยมต้นแรก จะงามมากๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ยาวไปจนถึงนู่นเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เป็นขี้เหล็ก เป็นขี้เหล็กขมนะคะ แต่เขาก็เป็นแนวรั้วสวยงามเหมือนกัน แต่สวยงามน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆบริเวณบ้านกันดีกว่า ฝั่งด้านนี้จะเป็นด้านข้างของบ้านนะคะ แล้วเราก็จะมาชมฝั่งด้านหลังของบ้านกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วขี้เหล็กค่ะ มีรั้วขี้เหล็กนะคะ ร้อยกว่าต้นเลยอยู่แถวนี้ พี่นัทเขาจะปล่อยให้ขี้เหล็กเนี่ยโตใกล้ๆกันแล้วเขาก็จะค่อยๆตัดแต่งกิ่งนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของบ้าน อันนี้ช่างกำลังทำฝ้าแล้วนะคะ มีการทำฝ้าอยู่ชั้นบนแล้วค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ ฝนไม่ตกเลย ก่อนหน้านี้ประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกแรงมากนะคะ ฝนตกแบบทุกวันเลย ตอนกลางคืนก็ตกแรง เนี่ยค่ะคุณผู้ชมขา ตอนนี้เห็นฝ้าแล้ว อยู่ข้างบนแล้วนะคะ มีฝ้าแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพอมองเห็นหรือเปล่า เห็นอยู่นะคะ แต่ว่าแดดจะจ้าหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดู เราจะไปดูฝั่งสวนกันนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นยื่นออกมาตรงนี้จะเป็นระเบียงนะคะ ระเบียงของบ้านแบบเนี้ยจะกว้าง สี่ เมตร ฝั่งด้านสวนเนี่ยจะยาว สิบ เมตรโดยประมาณ ส่วนด้านหน้าก็จะกว้าง สี่ เมตร แต่ว่าจะยาวไม่ถึง สิบ เมตร เพราะว่าจะถูกตัดออกในส่วนของบันไดนะคะ ประมาณเกือบสิบเมตร อาจจะไม่ถึงสิบเมตรนะคะคุณผู้ชม โดยประมาณนะคะ โดยประมาณ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสวนค่ะ นี่เรามีต้นตาลด้วยหนึ่งต้นเล็กๆ มีมะม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นขนุน มะม่วงก็ไม่รอดหลายต้นเหมือนกัน บางต้นก็ฟื้นมาใหม่ ส่วนต้นนี้สวยมากเลย เป็นขนุนนะคะ ลูกค้าให้มานะคะคุณผู้ชม ขนุนเนี่ยสวยมากๆ แล้วแหม่มก็ปลูกต้นนะคะ เขาเรียกว่าอะไร กลาบ กาบหอยแครงหรือเปล่า สีม่วงๆ อ่ะ เรามีน้อยหน่าด้วย แล้วก็จะมีคุณนายตื่นสาย มีคุณนายตื่นสาย มะละกอของแม่นะคะ ตรงนี้พาชมสวน แล้วก็ทองอุไร ต้นละยี่สิบบาท สวยมาก เนี่ย โอ้โห ข้างฝั่งนู้นสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมดอกน้องทางนู้นดีกว่า อุ้ยสวย อันนี้ทำไมมีนิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นพุ่มเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ดีกว่า โอ้ ทางนี้จะเป็นพุ่มมากกว่า มันหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะ ตรงนี้จะเป็นพุ่มเยอะกว่า มีมะละกอด้วย นี่คือสวนของแหม่มนัท เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ทองอุไรมีอยู่ห้าต้น แล้วก็จะมีมะม่วง คุณผู้ชมค่ะ แบมไปได้คำตอบจากคุณแม่แล้ว ตอนแรกคิดว่าใครมาเด็ดใบมะม่วงของเราไป ไปได้คำตอบจากคุณแม่แล้ว ก็คือน่าจะโดนแมลงกินนะคะ เพราะว่าของแม่ก็แหว่งเหมือนกันหายหมดเลยนะคะ แต่เขา เขาตัดแบบเนียนเลย เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มีใครมาตัดเล่นหรือเปล่า แก้ข่าวนะคะ ไม่ใช่ก็คือน่าจะโดนแมลงค่ะ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นต้น ต้นแครสีชมพูหรือว่าออก ออกแดงแดง แดงชมพูสวยๆนะคะ แต่ว่าก็ทานได้ ขี้เหล็กก็รัดยอดออกใหม่แล้วนะคะ คุณผู้ชม ขนุนนะคะ ขนุนนี่ลูกค้าให้มา ต้นนี้ก็สวยมากเช่นเดียวกัน ขนุนลูกค้าให้มาสวยมากๆเลยต้นนี้ แบบไม่น่าเอาอีกต้นไปปลูกตรงนั้นเลยค่ะ ไม่สวยเลย แบบไม่แน่ใจว่าถ้าย้ายเขาเขาจะรอดหรือเปล่า ไม่สวยเลยก็คือเหมือนตรงนี้มีมดเยอะนะคะ แบบว่าตรงด้านนี้น่าจะเหมาะกับขี้เหล็กเท่านั้น เนี่ยตรงนี้จะสวยมาก มะละกอของแม่ก็ดกเหมือนกันนะคะ ต้นที่ปลูกได้แถวนี้น่าจะเป็นมะละกอ มะละกอน้อยหน่า แล้วก็จะเป็น เอ่อ ขี้เหล็กก็จะอยู่ฝั่งริมรั้วเลย นี่ก็จะเป็นรั้วขี้เหล็กของแหม่ม อ่ะ อาจจะรกอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งใหม่นะคะคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นขนุนที่ลูกค้าให้มาสวยๆเลย อย่างที่แจ้งคุณผู้ชม แดดดีมากๆนะคะ ทำให้เราถ่ายรูปได้ ชัดเจนค่ะ แต่ว่าถ้าแบบถ่ายก่อนหน้านี้ที่แหม่มโพสต์เนี่ยค่ะ จะเป็นตอนค่ำก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้แหม่มถ่ายช่วงกลางวันเนี่ยแดดจ้า แดดจ้าเราจะดูชัดเจน ดูสว่างนะคะ คุณผู้ชม เราถ่ายแบบหลายๆมุมเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมด้าน ด้านข้างสวนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ของช่างนะคะ ยังไม่เรียบร้อย มะม่วงของแหม่มเองนะคะ แล้วก็จะมีต้นตาล มีมะละกอของแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทางนี้หน่อยดีกว่า มะม่วงฝั่งนี้ก็ได้กินบ้างแล้ว สี่ห้า ลูก โดยประมาณไม่ได้เยอะนะคะ มีอยู่ สี่ห้า ลูก มะกรูดแหม่มปลูกไปสองต้นไม่รอดเลยสักต้นเดียว อันนี้จะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ของแม่ค่ะ แล้วก็มีขี้เหล็กอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นมะละกออีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรของแม่มีสองต้น ฝั่งนี้ก็จะมีกล้วยค่ะ แล้วก็จะมีต้นอื่นๆด้วยนะคะ นี่กล้วยจะเป็นกล้วยที่เราปลูกตอน เอ่อ เขาเรียกว่ายกเสาเอกเสาโทนะคะ มะม่วงแถวนี้ก็พอได้ พอได้ทานแล้ว มุมนี้ค่ะจะเป็นมุมบ้านนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต้นยูคาลิปตัสของเราอลังมากๆเลยนะคะ เราก็จะคงน้องเอาไว้ ใหญ่มาก สูงมากๆ แล้วแบบก็ปลูกต้นปีบ ต้นแคนาเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเขามีดอกก็น่าจะสวย อยู่ตรงแถวๆนี้ อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านเรานะคะ มุมหนึ่งของบ้านเรา เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ช่างกำลัง กำลังทำงานอยู่นะคะ
เขาจะเป็นสูงด้วยอีโลเฮ้ย
เดี๋ยวแบมจะมาทางฝั่งนี้ก่อนดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ไปรบกวนการทำงานของช่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้วยลำเชียงไกรนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เราไม่ค่อยเห็นน้ำเลย เราจะเห็นแต่จอกแหนหรือเปล่าประมาณนั้นเยอะมากนะคะ ลงมาท่าน้ำนิดนึงนะคะ อุ๊ย ผักบุ้งก็น่าจะมีอยู่ มาเก็บตรงนี้เพิ่มได้นะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวลองเดินลงไปดูผักบุ้งนิดนึงดีกว่า อ๋อ แถวนี้น่าจะพอได้กินอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้น โอ้โห แหนเยอะเหลือเกิน อ่ะ มองฝั่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มองบ้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นฝั่งท่าน้ำค่ะ มองฝั่งท่าน้ำ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะคะ พาไปดูข้างในกันดีกว่า ตอนนี้ช่างกำลังขออนุญาตนะคะ ผสมปูนนะคะ กำลังผสมปูนอยู่ แล้วเราก็จะมีการฉาบแล้วนะคะ มีการฉาบอยู่ มีการทำฝ้าค่ะ อยู่ข้างบน ช่างก็มาเอาปูนตรงนี้ไป เดี๋ยวแบมพาไปชมตรงด้านข้างของบ้านค่ะ โอ้ยต้น มาชมต้นเฟื่องฟ้าสักนิดนึงดีกว่าค่ะ ต้นเฟื่องฟ้าของแบมนะคะ ว้าวมี ตอนนี้ที่เห็นจะเป็นสองสีค่ะ แต่จริงๆจะต้องมีสามสีก็คือสีแดง สีส้ม แล้วก็สีขาว สี สีส้มอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ต้นปรีดียาธรก็ดูแบบ เอ็นเอ็นหน่อย ต้นสนยังอยู่นะคะ เดี๋ยวแบมจะไปซื้อต้นสนมาปลูกแต่มะพร้าวเนี่ย สองต้นไม่สวยเลย มะขามเทศได้อยู่ค่ะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปบ้านฝั่งนี้กันนิดนึงนะคะ ถ่ายรูปบ้านฝั่งนี้กันหน่อย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูข้างล่างนะคะ ไปดูข้างล่างว่าช่างเขากำลังทำอะไรบ้าง ในช่างกำลังฉาบอยู่ข้างล่างแล้ว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตติดตามการทำงานของช่างค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะคุณผู้ชม ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนนะคะ แล้วตรงนู้นก็เป็นห้องนอนเช่นเดียวกัน ในห้องน้ำ ช่างกำลังทำงานอยู่ มีกั้นห้องแล้วนะคะ แล้วก็มีประตูแล้ว นี่คือกันฉาบค่ะ